ผู้ช่วยสิริพงษ์เยี่ยมชมบูธเรื่องกล้วยๆ โดย สสศ สพฐ ภายในงาน EDU Soft Power Festival สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ในโอกาสนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ ได้ร่วมเยี่ยมชมให้กำลังใจ และอุดหนุนอาหารผลิตภัณฑ์ ฝีมือนักเรียนนักศึกษา ภายในงาน EDU Soft Power Festival สองพันยี่สิบสี่ โดยมีดรเกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนางภัทริยาวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เยี่ยมชมและให้กำลังใจผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ซึ่งมาร่วมกิจกรรม รวมทั้งประจำบูธอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ณ กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งบูธของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ดำเนินกิจกรรมประจำบูธอาหารเรื่องกล้วยๆ ภายในบูธกิจกรรมมีโรงเรียนต่างๆ มาสาธิตการประกอบอาหารพร้อมทั้งจัดจำหน่าย อาหารและผลิตภัณฑ์นานาชนิดที่มีกล้วยเป็นวัตถุดิบได้แก่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท นำเสนอข้าวเกลียบกล้วย เฟรนช์ฟรายกล้วย และเค้กกล้วย โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท สาธิตการทำและจำหน่าย ทอดมันหัวปลี ผัดไทย และกล้วยทอด ในขณะที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น มีผลิตภัณฑ์ชาหัวปลี และกล้วยหอมทอง และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี โชว์ฝีมือการทำเบเกอรี่จากกล้วย และวาฟเฟิลกล้วยหอม โดยอาหารและผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่ใช้ กล้วยเป็นส่วนประกอบมีรสชาติที่อร่อย ปรุงจากสูตรพิเศษที่คิดค้นขึ้นโดยเฉพาะจากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเอง ซึ่งจากกิจกรรมดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงการจัดการศึกษา Learn to Earn กิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพ ให้ผู้เรียนสามารถนำไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกด้วย